ตอนนี้ขอเป็นแฟนหนึ่งชุด
อ๋อ เดี๋ยว
ขอการแสดง EP ไฟออกมาแสดง
สมใจอยากแล้วบอกแต่งชุดนี้มาตั้งแต่ตอนเช้าอ่ะรออาบน้ำไม่ได้อาบสักที
โอ้แม่ เออพี่น้อง
อะไรอ่ะ
พี่น้อง
ชุดนี้เขาชุดทีเด็ด ชุดนี้ชุดทีเด็ดเขาเก็บไว้ เอานั่งลงสิลูกขาอะไรอันนี้อะไร
นั่งลง
อ๋อ EP ใช่ไหมอ๋อ ถอยหลังไปหน่อยลูกถอยหลังไปนิดนึงลูกโอเค เอาตรงนั้นไปไหนครับกลุ่มนั้นไปไหนครับ ลูกขา
นั่งลง นั่งลงก่อนนะครับ
ไปไหนลูก
การแสดงของชุด
ไปไหนครับ
EP ไฟ A และไฟ B
เราดูเพื่อนแสดงก่อนลูกถ้าเราหิวน้ำเราก็ไปดื่มน้ำแต่อย่าไปพร้อมกันเยอะๆลูก
EP ไฟ A และไฟ B โอเค พร้อมยัง
เพราะ
EP ไฟ A ไฟ B แถว ไม่ทำความเคารพประธานเลย ไฟ A ไฟ B แถว
ตรง
ตรง
แถวตรงแล้วแถวตรงแล้ว
EP ไฟ A ไฟ B มาในท้องเรื่อง โอ้โห ชื่อการแสดง
ว่า
อ่ะ ส่งให้ทีมงาน ช่วยอ่านหน่อย
อะไรนะ
ยาว มาในท้องเรื่อง
รัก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 
บุญอะไรนะ1 2 3
ประกอบเพลงรักข้ามคลองพาน้องไปเที่ยวบุญบั้งไฟเดือน6ค่ะ
อ๋อ รักข้ามคลองพาน้อง
รักน้องข้ามคลอง
ไปเที่ยวบุญบั้งไฟเดือน
บุญบั้งไฟเดือน
หกหกหก
ขอเสียงตบมือดังๆด้วยนะครับ ไม่รออยู่นี่โจรนะครับจะใช้เชิญนะครับตรงที่ผูกเนาะ
ใช้ มีไหมครับใช้ไม้ไหม
เราเหลือการแสดงอีกแค่ชุดเดียวนะครับเราจะไม่เกิน4 ทุ่มนะครูวัดน่าจะจบ
สวัสดีค่ะ
นะครับ
หนูเป็นตัวแทนห้อง EP 5A และ 5B วันนี้พวกเราจะมาเต้นประกอบเพลงรักข้ามคลอง พาน้องไปบุญบั้งไฟเดือนหกขอเชิญรับฟังและรับชมได้เลยค่ะ
เราเหลือการแสดงเพียงอีกชุดเดียว
พร้อม
มิวสิก
นักมวยพร้อมเวลาพร้อมครับ เชิญชมครับรักข้ามคลองจากทีมงาน
และเขาก็มาในชุดรับข้ามของ ปรบมือ โอ้โห
เอาพออยู่ไรปลาเน่า
โอ้โหดูท่าดูท่า เออ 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 โอ้โหดูลีลา รออยู่นาน รักข้ามของ
โอ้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  โอ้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  โอ้จะนอกจะบ้านมาแล้วก็รอก็รอ จะตกก็โหยก็ทิ้งและลาก็กับคน คุณที่หัวใจ บางอ่อนอยากให้รอโอ้โอ้ละนอ ยังโตจะต้องยังโตจะต้องยังโตจะต้อง เฮายังลาวยังต้องเฮายังโฮมยังเฮ็ดยัง คงอยู่คงก็กลับสัญญากันมาที่ไรโอ้โอ้ละนอ ออกจากเมืองที่บนวายจะกลางมาโอบกอดความรักที่เฮายังลืมที่เฮายังไม่ลืมมาโอบกอดความรักมาใจให้หาย หัวหน้าแผ่นดินอีสาน บังไฟเดือนหกกลับบ้านเฮามาเดือนหกจุดบังไฟคอยฝนมันตกคอยบอนฟ้าคอยฝนมันตกตกให้มันได้เต็มหน่วยตกรวยให้มันรวยเต็มที่โอ้โอ้ โอ้ บังไฟเดือนหกกลับบ้านเฮามาเดือนหกอยู่เมืองหลวงมันทุกมันตกกลับบ้านเฮามามันทุกต้องตกกลับคืนมามันกันจับกลับคืนมาแล้วมันต้องจะมีโอ้โอ้ โอ้ กวดจังกวดดาวคุณน้องสงกวดอาละพ่อเจ้ากวดอาคิดหอเด้จนหัวใจปวดร้าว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  ว่าเจ้าไปอยู่ไกล คนไกลละเลยคอยทางยังทำฮอน ยังทำฮอนคิดถึงเจ้าคิดถึงเจ้า สายไว้นะจ๊ะสาวๆสายไว้เด้อ ออกจากเมืองที่บนไฟจะจ้ามาโอบกอดความรักที่เฮายังถึงที่เฮายังไม่ลืมมาโอบกอดความรักมาใจเสียหาย หัวหน้าแผ่นดินอีสาน บังไฟเดือนหกกลับบ้านเฮามาเดือนหกจุดบังไฟคอยฝนมันตกคอยบอดฟ้าคอยฝนมันตกตกแห้งๆให้มันแดงเต็มหน่วยตกรวยรวยให้มันแดงเต็มที่โอ้โอ้ บังไฟเดือนหกกลับบ้านเฮามาเดือนหกอยู่เมืองหลวงมันทุกมันตกกลับบ้านเฮามามันทุกต้องตกกลับคืนมามันกันกับยากลับคืนมาแล้วมันกันกับพี่โอ้โอ้ โอ้โอ้
ขอเสียงตบมือดังๆด้วยนะครับให้กับ EP 5 นะครับ A และ B เนาะนั่นแปลว่าผู้ที่จะกล่าวชมเชยคือ EP 4 A และ 4B หนึ่งคนนะครับวิ่งมา ขอเรียนเชิญ นะครับหนึ่งคนนะครับวิ่งมาเลย EP 4 EP 5ยืนนี่ก่อนเนาะ EP 5ยืนไฟ A ไฟ B ทำความเคารพท่านประธานก่อนเร็ว ไฟ A ไฟ B ทั้งหมด ต้อง นั่งลงครับ นั่งลงครับเดี๋ยวดู ไฟ 4A 4B ของคนหนึ่งนะครับวิ่งมากล่าวคำชมเชย คุณครูส่งมาคนหนึ่งนะครับเร็ว ขอหนึ่งคนครับวิ่งเร็ว หนึ่งคนเร็ว มาแล้ว นักแสดงนั่งไว้ก่อนนะคิดก่อนนะว่าเดี๋ยวเราจะตอบเขาว่าอะไร
มันจะช่วยบัสถือนะไม่ได้หนักเลย
เราเหลือการแสดงอยู่หนึ่งชุด
มันจะช่วยบัสถือนี้ได้ไหม
พี่น้องลูกเสือโปรดยืนขึ้น
นักแสดงนั่งไว้นะครับไม่เกี่ยว
ไอ
ทั้งหมดยืนขึ้นครับเขาบอกยืนขึ้นพี่น้องลูกเสือครับ
มันจะที่จะทำบอกที่
เวลาเราไปอยู่มัธยมเนาะเขาจะบอกแบบนี้เหมือนกันพร้อมฟัง
มันจะเหมือนกันหมดเลย อ๋อ ไอ้จริงๆที่จะทำแค่ค่ายเดียวกับแต่ละค่ายไม่เหมือนกันใช่ไหม
ขวา กำไว้ที่หัวใจด้านซ้ายมือขวาและคว้างมาให้กับทีมที่แสดง พร้อมนะครับ
เอาว่าบอกว่าหลังจากที่ป้าไปมันมีคนเนี่ย เขาโดนโหใส่เพราะว่าไอ้ตอนที่คนมันมา
กล่าวคำตามข้าพเจ้าว่า
คนมันมาเดิน
สุดยอดจริงๆ
เขาก็จะ คนมาพูดใช่ไหมอย่างนี้ใช่ไหมเพราะว่าจริงให้ มีคนมาพูดนะ
พร้อมหนึ่งสองสาม
แต่ว่ามีคนคนนึงบอกว่า
ดีมาก
ก็พอใช้ได้เขาบอก
สุดยอดจริง
เออ
สามครั้งพร้อมกัน1
ๆ
2 3
เออไม่น่าเลย
นั่งลง แสดงยืนขึ้นนักแสดง